มีเรื่องราวฉาวในวงการพระสงฆ์อีกแล้วค่ะ โซเชียลมีเดียแห่แชร์คลิป ชายแต่งกายคล้ายพระสงฆ์นั่งคลอเคลียอยู่กับหนุ่มในโรงแรม และแถมยังมีคนตาดี ไปเห็นว่าบุคคลที่แต่งกายคล้ายสงฆ์นั้น หน้าตาละม้ายคล้ายกับเจ้าอาวาสวัดดัง ย่านถนนพระรามสาม เรื่องราวนี้ทำให้ชาวบ้านจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์กันแซดว่าพระรูปดังกล่าวหน้าตาเหมือนกับเจ้าอาวาสวัดดัง ย่านถนนพระรามสาม และต่อมาก็ได้รวมตัวกัน ยื่นหนังสือถึงพระมหาอาทิตย์อมโร เจ้าคณะแขวงยานนาวา เพื่อขอให้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยเจ้าคณะแขวงยานนาวาได้เรียกชาวบ้านมาประชุมหารือ แต่สุดท้ายการประชุมล่ม เมื่อเจ้าคณะเห็นสื่อมวลชนเข้ามาในห้อง เลยยุติการหารือและเดินออกจากห้องประชุมทันที ท่ามกลางเสียงโห่ร้อง ต่อมาเจ้าคณะแขวงยานนาวากล่าวกับผู้สื่อข่าวว่า พระรูปดังกล่าว คือเจ้าอาวาสวัดคลองใหม่ถนนพระรามสาม ซึ่งล่าสุดได้ลาออกจากตำแหน่งแล้ว โดยทางคณะสงฆ์จะแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการตามวินัยสงฆ์ต่อไป